สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวเครื่อง Game Watch Super Mario Bros. โดนแฮ็กซะแล้ว ตอนนี้คงเป็นข่าวที่หลายคนให้ความสนใจกันอยู่แน่ๆ ตัวเครื่องเพิ่งออกขายอย่างเป็นทางการวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนี้เอง แต่เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ใน Twitter Account ที่ชื่อว่า stacksmashing ได้ทวีตข้อความว่าได้รับเครื่องแล้ว และกำลังทดลองแฮ็กตัวเครื่องอยู่ และต่อมาในวันที่ สิบสาม ก็มีการทวีตเพิ่มอีกว่าสามารถแฮ็กเครื่องและลงเกม Mario หนึ่ง ตัวรอมที่แฮ็กได้แล้ว และในวันที่ สิบสี่ ก็ได้ทวิตแชร์วิดีโอขั้นตอนการแฮ็กโดยละเอียดลง YouTube ในช่อง stacksmashing ผมก็กดตามไปดูใน YouTube อีกทีนึง ดูจบแล้วก็พอจะสรุปรายละเอียดคร่าวๆ ได้ตามนี้ครับ เปิดตัวเครื่อง แล้วเชื่อมต่อไปที่ชิปประมวลผลหลัก เอส ที เอ็ม สามสิบสอง เพื่อปลดล็อกระบบรักษาความปลอดภัยของตัวเครื่อง โดยใช้อุปกรณ์ อาร์ม Debug Probe ยี่ห้อ Segger J-Link ต่อผ่านช่องต่อบนบอร์ด แล้วใช้โปรแกรม J-Link ปลดล็อกระบบรักษาความปลอดภัยของตัวเครื่อง แล้วใช้อุปกรณ์ Mini Pro เชื่อมต่อไปที่ เอส พี ไอ Flash Chip ของตัวเครื่อง แล้วใช้โปรแกรม Mini Pro ดูดข้อมูลออกมา ทำการแก้ไขไฟล์ Flash ที่ดูดออกมา โดยคนแฮ็กจะแจกไฟล์สคริปต์ Python สอง ไฟล์ใน YouTube ให้ใช้สคริปต์แรกเพื่อสร้างรูปแบบไฟล์ที่เข้ารหัสที่ถูกต้อง แล้วใช้สคริปต์ที่สอง รวมไฟล์เกม Mario ที่แก้ title ไว้ และไฟล์รูปแบบเข้ารหัส ตัวโปรแกรมจะสร้างไฟล์แฟลชตัวใหม่ให้เรา เป็นตัวที่บรรจุรอม Mario ที่เราต้องการไว้ จากนั้นก็ทดลองเขียนไฟล์แฟลชตัวนี้ทับลงไปที่ตัวเครื่อง ก็จะพบว่าไฟล์เกม Mario ตัวใหม่ที่แก้ title แล้ว จะสามารถเล่นบนตัวเครื่องนี้ได้ปกติ ความคืบหน้าล่าสุดในตอนนี้ก็มีเท่านี้ครับ เป้าหมายต่อไปของคนทำก็คือ การดูดเฟิร์มแวร์ออกมาแก้ให้ได้ ถ้าใครอยากติดตามดูว่าจะดูดเฟิร์มแวร์มาแก้ไขได้เมื่อไหร่ ก็ไป Follow Twitter ของ stacksmashing ติดตามข่าวไว้ได้ครับ ใครจะลองทำตามก็เข้าไปดูที่คลิปต้นทางอีกทีให้ละเอียดนะครับ มีความเสี่ยงอย่างมากที่อาจจะทำให้เครื่อง brick จนกลายเป็นที่ทับกระดาษได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องกันไว้ได้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับ